สถานการณ์น้ำล่าสุดตอนนี้ นะน้ำก็เริ่มทรงตัวแล้วนะ ไม่ขึ้นไม่ลงนะทรงตัวอยู่กับที่ นะ ตอนนี้ขยะก็ต้องใส่ถังไว้ก่อน ค่อยทยอยเอาไปทิ้งข้างนอก โอ้โห เด็กๆเป็นยังไงลูก เป็นยังไงเป็นยังไง ดูน้องปลาเนี่ยดูน้องปลาที่เนี่ยเห็นพ่อลงมาปั๊บลงมา รอเลยดูดิ นะนี่แหละอาหารปลาถุงอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ดูดิเนี่ยไปเล่นอยู่ข้างในกันเต็มเลย เป็นไงลูกเป็นยังไงหิวเหรอ หิวเหรอ หิวหรือเปล่าหิวหรือเปล่ามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ลูกมานี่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 มาหาพ่อนี่มาเอานี่มางี้ เอามา มาตรงนี้มาตรงนี้ ใครจะกินมาตรงนี้แล้ว <coughs> มากิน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  ดูสิน่ารักไหม น่ารักไหม ตัวใหญ่ๆเบบเบบเอฟเอฟทั้งนั้นเลยไหม กินลูกกินกินกิน มาตรงนี้มาตรงนี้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 มา นี่ไป ไปกินในบ้านเลยไป ไปกินในบ้านไป ไปกินในบ้านเลย ตอนนี้บ้านเราดูที่นี่ สัมภาระเต็มไปหมดนะ มีแต่สัมภาระนะ กินไปลูกกินกินกิน นี่อาหารปลา เมื่อวาน น้องๆก็ มาช่วย ซื้ออาหารปลา นะ เอามาให้น้องปลากิน กินกันลูกกิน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  อ้าวข้างนอกว่าไงเนี่ยโอ้รอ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  รอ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 นี่ดูนี่มันรออยู่นี่อ้าวลูก กิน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  ต้องสะบัดสะเบิดด้วยนะ เยอะแยะไปหมด อ้าวกิน มีก็กินกันไป บ้านเราแสนสุขใจ จะไปอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา เลยกินเลย กิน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  เดี๋ยวหลังจะเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะลูกนะ กินไปด้วยฟังเพลงไปด้วยดีไหม ฮะ น้องปลา ตอนนี้น้ำทรงตัวอยู่นะ เดี๋ยววันไหนน้ำเริ่มลดเราก็จะได้เตรียมตัวกลับลงสู่แม่น้ำนะลูกนะ วันนี้หนูก็ อยู่กันไปก่อน นะ โอเค โอเค โอเค